สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมผีถ้วยแก้วต่างประเทศนะเกมนี้เขาสร้างเสร็จภายใน2วันหรือว่า48ชั่วโมงนั่นเองก็เป็นเกมผีถ้วยแก้วต่างประเทศผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผีถ้วยแก้วต่างประเทศมันจะเป็นยังไงเคยเล่นแค่ตามบ้านเราเนาะว่าก็คือแบบอัญเชิญวิญญาณให้มาเข้าแก้วหรือว่าเข้าเศษเหรียญที่เราเล่นกันเนาะใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า และนำเราเข้าไปสู่การทดลองแต่ช่วยทำให้เราสู่พ้นความชั่วร้ายได้ โอเคก็คือการทดลองคุยกับผีอะไรอย่างนี้เหรอ น่าจะเป็นบ้านของคนนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆแป๊บนึงนะว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนครับผมโอ้ห้องถือว่าเล็กนะเนี่ย พัดลมมีแสงไฟด้วย เสียงพัดลมนี่ดังมากเลยนะ ลดเสียงไม่ได้เหมือนเดิมครับผมเกมแนวนี้ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันกับผีดีกว่าไป โอเค เดี๋ยวเราอัญเชิญผีเข้ามาก่อน มายัง เอ้ยมาแล้วก็เราจะถามว่า มีใครอยู่ไหมครับ อยู่ ก็คือคุณชื่ออะไรครับผม A B I อาบิก้าเหรอ คุณอายุเท่าไหร่แล้วก็ข้างล่างก็เป็นคุณตายได้ยังไง เดี๋ยวผมขอถามอายุแป๊บนึงนะ1โอ้ยไม่ถึงหลัก อยู่แค่หลัก10เองอะ17หรอโอ้ยยังเด็กอยู่เลย เป็นผีเด็กเหรอแล้วคุณตายได้ยังไงครับผม K I Q โอ้โดนฆ่าครับผม คุณจำได้ไหมว่าใครฆ่าคุณ จำไม่ได้แล้วคุณจำอะไรได้บ้างอ่ะ P อะไรอ่ะ รหัสเหรอคุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน D A มืด Dark Soul อยู่ในความมืด อ๋อก็คือ น้องน่าจะตกอยู่ในความมืดเนาะมองอะไรไม่เห็นประมาณนี้หรือเปล่า ข้างบนเป็นคุณผ่านไปอีกด้านหนึ่งได้หรือยังหรือว่า คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ก็คืออีกด้านหนึ่งก็คือแบบในโยมโลกใช่ไหมก็คือผ่านด่านไปแต่ละด่านได้เนาะลองถามแบบนี้ได้ปะ ถามแบบนี้ก่อนดีกว่า ติดอยู่ อ๋อเธอยังไม่ไปครับผม ก็น่าจะติดอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งอะข้างล่างเขาบอกว่าคิดคุณติดอะไรอยู่ ข้างบนก็คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวเราถามคำถามนี้ให้จบก่อนเนาะ เดี๋ยว ของพวกเขา อ๋อเป็นคุกของพวกเขาอ้าวคุกของพวกยมทูตหรออะไรอย่างงี้หรอเป็น โอเคเข้าใจละ ใครเป็นนักโทษเหรอ เอ้าก็ <laughs> ทำไม เฮ้ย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  แบทพวกเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้เหรอ พวกใครหมายถึงพวกนักโทษอะไร ใช่ผมจะถามนี้แล้วกันนะว่าคุณตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ ไม่ ฉันตกอยู่ในความอันตรายหรือไม่ใช่ โอ้ พวกเขาคือใคร Damo เหรอ ปีศาจ อสูร เดมอน ชิบหายละพวกเขาอยู่ที่นั่นกับคุณเหรอ ไม่ แล้วพวกเขาอยู่ไหนอย่าบอกนะว่าอยู่นี่พวกเขามาหาฉันเหรอ กูดบายเอ้า เฮ้ย ชิบหายทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอพี่เดี๋ยวอันนี้ไป เก็บมา มาเลยนี่เหรอ นี่เหรอ ตาย นี่เหรอคนที่ว่าจับตัวเธอไป ไปได้ยัง ฉันมีไม้กางเขนไว้พี่ อย่าเข้ามานะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยว เอ้ย <laughs> ไม่กล้าเดิน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลยดิ เฮ้ย โอเคโอ้โหทิ้งกันกลางทางอเมนด้าเอ้ยชื่ออะไรนะเมื่อกี้ น่าจะ ใช่เหรออเมนด้าเหรอจำชื่อไม่ได้ โอเคก็ น่าจะจบแล้วเนาะ น่าจะเป็นเกม สั้นๆนะครับผมน่าจะไม่ถึง10 นาทีนะก็การคุยกับผีต่างชาติก็จะประมาณนี้เนาะเป็น กระดานผีถ้วยแก้วเนาะเป็นผีถ้วยแก้วเวอร์ชั่นต่างประเทศเนาะ ก็จะประมาณนี้โอเคทุกคนก็สำหรับเกมผีถ้วยแก้วของเราก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ